ต้องบอกว่าภาวะเศรษฐกิจณขณะนี้หนักหน่วงจริงๆนะครับเพราะขนาดบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดยังเปิดโครงการให้พนักงานเนี่ยสมัครใจลาออกก่อนกำหนดนะครับได้มากกว่า สี่ร้อย คนนะครับในเครือข่ายเนี่ยเห็นบอกว่าน่าจะมีคนที่ประสงค์ประมาณ สี่ร้อย คนจากทั้งหมดประมาณ ห้าพัน กว่าคนนะครับและในขณะเดียวกันก็จ่าย สูงสุดเป็นประวัติการณ์นะเขาบอกว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์สะท้อนให้เห็นถึงความจริงใจถ้าหากพนักงานต้องการเปลี่ยนแปลงสาขาอาชีพจากทีมบริหารชาวญี่ปุ่น สี่สิบ เดือนครับ สี่สิบ เดือนโดยให้เหตุผลในข้อหลักๆเอาไว้ทั้งเรื่องของสภาวะความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจการปฏิรูปองค์กรนะครับแล้วก็ปรับปรุงเสถียรภาพหรือว่าสถานะทางการเงินของบริษัทนั่นเองนะครับนี่คือภาวะล่าสุดของเศรษฐกิจไทยในปัจจุบันซึ่งก็ต้องจับตาดูแลครับว่าหลังจากนี้จะมีบริษัทยักษ์ใหญ่อื่นๆได้ทำการออกประกาศแล้วก็เปลี่ยนแปลงองค์กรเพิ่มเติมด้วยหรือไม่ครับ